โอ้ยมันคืองามคักงามแน่แท้เนาะ
หมายถึงฉันเหรอ
หมายถึงรถ
แฮ่อะไรอะอยู่ด้วยกันไม่เคยชมกันว่าสวยเลยพี่น้อง
<laughs> เอา
นี่ขนาดชมให้ชมแล้วนะ
คนก็งามอยู่
รถงามกลัวอีกวันนี้
อันคนก็เห็นหน้าค่าตาก็ซุมือแล้วแต่รถงามๆแบบนี้บ่ค่อยได้เห็น
ครับผม แม่นแล้ว
มาวันนี้พอๆก็เลยหลุดเอียงจ้าใบบัว
Isuzu ดีแม็ก 1.9S Cab ปี 2020 เกียร์ธรรมดาเด้อ
นะครับรถ2 ปีที่แล้ว
ครับผม
ออกรถใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทเท่านั้น
คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่เท่าใดใบบัว
575,000 บาทครับผม
ที่สำคัญมีโปรช่วยผ่อนให้
6 เดือน
6 เดือนแรกตั้งหลักตั้งตัวเอาไปผ่อนเพียงแค่
3,300 บาทเท่านั้นจ้า
เบิดโปรโมชั่นแล้วค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
11,000 บาทค่ะ
ฟังแล้วมันเจ็บใจจริงๆถ้าอยากจะผ่อนถูกนะดาวเพิ่มมาเลย
มันจุกอะมันจี๊ด อันนี้ออกรถฟรีดาวนะอย่ามาว่ารถไฟแพงเด้อมูเจ้าออกรถฟรีดาวได้เด้คันมูเจ้าว่างดาวมากมาจากสิถือกว่านี้เด้อพี่น้อง
จ้าฟรีดาว แมนนะจ๊ะมา
ค่ะ ไหนขอดูหน้าห้องเครื่องคันนี้เลย
ดูดิเลื่อมมากเลยอะ
โอ้โหห้องเครื่องใหม่เก็บดูมาร์คช็อคสิเธอไม่มีการขยับการเขียนเลยตรงเป๊ะอยู่ที่เดิมงามแห่ง
เลื่อมใสอะ ตรงเป๊ะ ก็คือป้ายแดงมาจากใสกับสภาพจังสันเลย
แม่นแล้วป้ายแดงมือเดียวแน่นอน
เนาะ เบรก ABS นะ
ครับผม
นี่
นี่แบตเตอรี่เราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะนู่นมีห้อยถอดนิดนึงเพราะว่ารถเท่าเก็บรายละเอียดมาให้แล้ว
เก็บสีเก็บสีนี่ไฟหน้าใสกิบเลย
ใช่พร้อมขายแล้ว แมนแล้วนี่
ล้อแม็ก
ภูมิใจนำเสนอแม็กคันนี้มากเลยอะสวยชอบ
สวยเนาะ
สวยมากแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ให้เปลี่ยน
แต่ บ่ให้เปลี่ยนบ่
ไม่ให้เปลี่ยนงามแล้ว หรือผู้ใดอยากเปลี่ยนกับบัคสถา
เอาเซบอกว่าบ่ให้เปลี่ยน
บ่อยากขัดศรัทธา
<laughs> เอาเลือกได้เลยบ่ว่าสิเป็น
437
ฟรี
428 IE 30
ฟรี จ้า เก็บสีเก็บงานแล้วนะคันนี้ดูสวยมากเลย
จ้ะ ค่ะ
ข้างในเลขไม้ไม่มากไม่ใหม่ 30,000 กิโล
ครับผมบ่อหนังบ่แม่นบ่อหนังบ่พิษ
บอผาสีดำเกียร์ดูลแม็ก6
บ่อผ่า
สปีด
ครับผม
กระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งระบบนี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนะ
มาคันนี้นะคะมีท่อให้1ใบค้ำอีก1ตัว อุ้ยหวานแหววหวานจ้อยจ้อยปานบัวลอยไข่หวาน
นี่ทำเสียงท่อมาแต่ไม่ได้ remap นะ นี่สวยๆเลยจ้า
ให้ดูรอบคันกันไปเลยจ้า
นี่ไอ้เบิ้งตรงนี้จักหน่อยแน่เม็ดองเม็ดอากนะ
แม่นยัง ดูจุดขายจุดขาย
เอา
นี่พี่น้องจุดขายน้องใบบัวนะคะไม่มีห้ามซื้อขายกับใบบัวนะ
สรุปว่าจุดขายน้องใบบัวหรือจุดขายรถ
จุดขายน้องใบบัว
<laughs> อ้าวพี่น้องผู้ใดอยากได้อยากจับอยากจองนะให้ใบบัวฝากสองทางนะจ้า
ค่ะ สำหรับ FC ที่ดูคลิปนี้อยู่และชอบการรีวิวรถของเราสองคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากได้อยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของกับรถสวยๆคันนี้นะจ๊ะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกดแสดงเพิ่มเติมจะมีเบอร์น้องใบบัวและนัสื่ออยู่นะจ๊ะเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยเด้อ
ต่างจังหวัดบ่ต้องเสียเวลามาหอดทีเลยเด้
เป็นยังอ่ะ
ทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน
รับรถ
แน่นอน
แก้ว
จวด